สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนป่าลุงเอ้ย โอ้ยเกิดเหตุบ่คาดคิดป่าลุงพอน้องเดือนหลงทาง โทรมาหาอันแม่น้องเดือนตั้งโทรศัพท์หลงทางป่าลุงเอ้ย ไปส่งปู่ข้ามาพอหลงทาง สัตว์ไปเรื่อยๆโทรมาเพิ่นหิวข้าวป่าลุงเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวเช้าตอนนี้สามโมงแล้วป่าลุง ยังมาบ่ฮอดอยู่ จักสิไปทางใด โพดโพ โทรไปเมื่อกี้เนี่ยว่าจื้อได้แล้วว่าซั่น เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นมาฮอดปะลุงก็จังถามเพิ่นว่าไปเฮ็ดจั่งใดคือหลงทางกะดอกกะเดี่ยแท้
เดี๋ยวจะมึงแข็ง
ไปแต่เช้าๆผู้ปะลุงเอ้ยโพดโพโอ
เป็น้อะไร
ยโพดโพพ่อน้องเดือน
ยัง
ใครแต่ว่าแม่น้องเดือนใส่น้ำมันรถเต็มถังไว้ปะลุงเอ้ย
ยังว่าท่านได้กินข้าวอยู่คูมือ
อืม
เนี่ยเออ
เอาเงินให้เพิ่นเมื่อเช้าให้เพิ่นถือไปนำเห็นเพิ่นโทรมาว่าเห็นเงินข่อยอยู่บ่ว่าซั่นจักข่อยเหียหรือข่อยลืมว่าซั่นลบเมื่อหาเบิ่งพอเพิ่นลืมเงินอยู่เฮือนปะลุงเอ้ย เราบ่มีเงินติดโตปะโลหิวข้าวติเพิ่น เดี๋ยวรอลุ้นปะลุงเอ้ยจักหน่อยเพิ่นมาฮอดแม่น้องเดือนสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกแล้วสิถามเพิ่นว่าไปเฮ็ดแนวใดคือหลงกระดักกระดอแท้ปะลุงเอ้ย
บริหาร
หิวแห้ง
เป็นอะไรฟ้าหากนมาฮอดปะลุง <laughs> เกือบตาย
เป็นบ้าเนาะเออเกือบตายเลยแสบเบิดหน้าผากเลยบ่แสบแล้วเหลื่อมแม่งแม่งเลยลบไปลบมาลบไปลบมาอยู่บ่เก่าโอ้เขาจะว่าบักอันนี้มันมาหลอกอิหยังแหละ
เพิ่นได้จะไปสาดขึ้นไปพุ่น
สัตว์ขึ้นไปพุ่นเลยว่าชีวิตว่าสิขึ้นไปพุ่นเลยได้บ่เนี่ยลงเลยได้บ่เนี่ยสัตว์ขึ้นไปพุ่นบ่กันได
ไอ้ความคิดน่ะว่าสิเมื่อบ้านแล้วก่อน
บ่ได้คิดว่าสิมาบ้านก่อนลงไปน้ำภาษา
โอ้ยออกแต่น้ายุ่งขี่ลงมาน้อยหนึ่งมันก็ทางลงมาพี่มันก็มาพี่แล้วจะประสาทขึ้นไปผู้
โอ้ยแซ่บ
มันคนละทางใด
หรือลงที่ไปยังวัด
ตะเวนตกกับตะเวนออกมันต่างกันประสาทไปผู้
กระสั้นเสือลงเนาะ
เจ้าเป็นน้องวัดว่าซั่น
หอนบ้านน้องวัดเลยเห็นช่องชั้นเถื่อแล้วบ้านน้องวัดอันยังไกลไปไกลมายังบ่จักทางมาอยู่โอ้ยก็ว่ามันเป็นอันคือว่ามาแต่ก่อนมันบ่ได้ไลฟ์ปานนี้นะหนทาง
เอาบริทาม
อ่ะเพิ่นงูไปงูมาทางเส้นเก่า
ถาม ถามเขาว่านี่แหละตรงไปนี่แหละตรงไปงูไปเลยยังบ่แม่นยังมาสอดมายังเห็นบัตรน้องวัดอีกแหละ ก็เลยว่า จะสามแยกกันเลย
เออ
บัตรบัตรบัตรที่ออกได้มามันขึ้นชวดบ่อนอันนั้นเด้
ดูได้ อู้ยัน
ไปโทรมา
บ่อนอันเฮาอันเลี้ยวในป่าหญ้าอันเด้
ไป
ทางเป็นทางน้อยๆก็ไปแล้วเป็นทางอัน
มันกับบตัดชื่อ
ไปว่าควันบ่
อิหยังเขาเอิ้นอาหารอาหารอิหยังก็
ไปควันบ่
เออ
เออนั่นแหละ
ตัวกับเขา
ออกมาทาง
เอาเอาแต่น้องน้าโป่งนะ
บ่ได้ออกจากหน้าปง
ไปใส่น้องวัดนะ จะคือบริษัทค่ะว่าน้องอีเหลือง
มันน้องอีเรื่องของประจักษ์ชำนาสัตว์กับน้องอีเรื่องน้องอียังกันเลย
โอ้ว่าแล้วกันบ่จักทางออกเลยจักสิไปทางใดโทรมาถามข่อยจักสิบอกแนวใดจักจะอวยหนาไปทางใด
เออ เรื่องนี่ ออกมาแต่บ้านอันยังก็ หน้ายังก็ หน้าย่างนะ ไปทางซ้ายก็งูมาบ่อนเก่าไปทางขวาก็งูมาบ่อนเก่า
อหย่างน่าย่างก็มีอีกบัดนี้
น้าโยงวะ
นายุง
หิว หิวข้าวแห้ง วิทย์นายงกับม่านวีดีมาตั้งพี่แต่ว่า
กษัตริย์ก็ไปทางพุ่น เห็นบ้านยังก็น้องแดงบ้านนาปงสัตว์คือไปทางพุ่นเลยเด้อบ้านนี่
บงไว้ เออ
แค่มันจะเขาหน้าปงคือเราไปใส่น้องอีเรื่องมันก็มาทางนั้นก็ได้
แต่ไปแต่มาทางหน้าเขาเนี่ยเขาเห็นทางหน่อยโอ้เลี้ยวเข้าไปมันเป็นโน่นในทางนั้นเลี้ยวไปมันบ้านนั่นทางพุ่นแต่ว่าทางเฮือนทางเมื่อนี่วะ
อืม
เด็ดลัดเขามาเนี่ยเขาว่าเออขามไปนี่แหละเขาขามมาก็เห็นบ้านอันบ้านน้องวัด
อืม
บ้านน้องวัดกลายมาทางเป็นยังเห็นทางเขาแหว่บ้านเนี้ยก็ วันนายกอีกเอ้าวะ
นายุง เออก็เจ้าก็แล่นลงมาเลย
คือกลับมาบ่อนเก่า เออ ก็บ่อนเก่าแล้วก็เลี้ยวเข้าไปอีกไปเลี้ยว
แล่นลงมาเลยพี่แต่ก็มาเลี้ยวซ้ายบนเดียวก็ลงมาพี่
เออ เลี้ยวซ้ายเลยมันเป็นทางเข้าไปเลยแต่ว่าเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกหน่อยนึง
ดึกถิ่มนะ
ปกติ
อืม
ไม่ใช่หรือวะ
ไปเลี้ยวซ้ายไปเลยอีกไปสาดขึ้นทางพุ่นอีก เห็นบ้านหน้านายงอีกเลย
แม่ ไปทางนี้
อะไรวะบ้านพี่บ้านเนี่ยมันก็วนไปวนมาแนวนี้ไปซ้ายก็เห็นไปขวาก็เห็น
เมืองซองคอนเพิ่นบ่ได้จังบ่
พี่น้องเอ้ยขึ้นแล้วว่าสิไปทางใดไปทางใดก็บ่พอบ่อนเก่า
เลี้ยวซ้ายกันนะยุ่งเลี้ยวขวากันนะยุ่งไม่อยากให้ไปแต่นะยุ่ง
เออ อยากไปไป พวกก็ สิแล่นก็ไปบัตรนายงนี่บ่คิด
โอ้ยเฮ้ย ออกแต่นายุ่งนั่นเบื้องทางเขานายุ่งคืออัน
รู้จักแล้วบัดนี้รู้จักแล้ว
นู่นนี่นะเขาแรกแล้วมันนี่ก็แหวลงมาน้อยเดียวกับแม่น
พัด พัดออกมาหอดครัวอยู่บ่อนอัน
อีพ่อนี่
อันนั้นมันโล่งวันนี้หอดอันหอดบ่อนทางงูเงี้ยเดวิดอันหอดอันชวนน้ำยังแหละชวนอาหารยังแหละ
เออ
ขึ้นชวดป้าวะมันอยู่ในนี้ทางแหวกใกล้ๆก็รถวนไปวนมาแต่บางเฮิงหนึ่งอยู่แถวนั้นน่ะสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
บนเดียวนะ
ในบ้านเดียวน่ะ
เอ้า จะโทรมาถามขอยว่า สามแยกเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือไปทางใดจักเจ้าหันหน้าไปทางใดจักสิตอบได้ไร เขาเจ้าหันหน้าไปพุ่นเจ้าก็สิสัตว์ไปพุ่นเลย
ขึ้นบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าหันหน้าไปพี่ก็สัตว์ไปพี่เลยคนละบอกบ่ถือ
ฮะ หาเนี่ยมาผ่ากินด้วยนะ
เพิ่นมาแต่ส่งปู่ปะลุงเอ้ยส่งปู่ไปทำงานอยู่ประเทศไทย โอ้ยลงถีบลงแดน
ตอนไปน่ะก็ตอนไปก็ลงแล้วบ่แม่นตอนมา บ่แม่นลงบ่จักพี่น้องเอ้ย
พ่อก็บ่จัก
เออพ่อก็บ่เคยไปจักเทื่อ
อันขอยบอกว่าตามทางเส้นนะลงมาก็
ถามไปบ่
จนฮอดอันฮอดป้ายแม่นบ่
ไปไป
ไปทางไว้นะยุง
เออ
ตามทางเส้นนะลงมาเลยเลย
เข้าไปนี่มันบ่ได้เห็นได้ปุ้ยอันอัน
ป้าเองนะ
ตามป้ายอันตัวจะว่าว่าทางเวนนายงบ่ได้เห็นได้แต่ว่าป้ายเวนนายง บ่เห็นก็ว่าไปหากับไอ้พ่อไปจนฮอดผมไปถามเขาเขาว่าเจ้ากายมาแล้วเขาว่ากลับมาอีก
จึงเห็นป้าย
กลับมาก็บ่เห็นป้ายถามเขาอีกเขาว่าแว่เขาไปนี่แล้วเขาว่าบ่มีป้ายไม่ใช่ว่ะแม่เดือนว่าป้าย
ก็มันมีป้ายเลยเฮ้ย
จะเอาออกแล้ว
บ่มีป้าย
อ้าวมันคือบ่สุก
เอา
แทนมากินนายมากินเอาโม่น้ำเบื่อพี่มา
อึ๊บ
อืม
นั่งคุกอยู่นี่
บ่เห็นมีป้ายมีหยัง
มาซุ่มไว้หนึ่งนะเดือน
โอ้ยลงถีบลงแดนจนหนาแหลหนาเรื่อง
มันเป็นสีชมพูเนาะ
ถ้าแม่ว่าไปน้ำว่าซั่นหวายสิไปน้ำนั่นแหละว่าไปน้ำคนไป
เออนอกนะเป็นสีชมพูเนาะ เอ้ยนอกนะสีชมพู
โอ้ยมันถึกมือเลยลูก
มันได้สิตื่นแล้ว
เอาไว้ให้เอาไว้ให้ลูกให้เครื่องหนึ่งนะ
เออลูกบ่ทัน
ไปแม่ไปกินเขาเพื่อน
โอ้ยเอาใส่ธงไว้ดีๆกว่าเอามือออกได้ลูกปาดเป็นเครื่องอีกเฮ้ย
เออสิปากอีกแล้ว
โทรมาโทรได้สายทะเวมาให้คอยโทรไปบอกว่าให้อันมาทางพี่ห้วยว่ะทางพี่ว่ากันจักทางและและทางพี่ <laughs> ทางใดมันกับพี่บ่ทันแล้วคอยว่าว่าลำคนลงทางไงเนาะ
กินแล้วเนาะ
ตัดให้มันขาดก็เอ้ย
ลูกขาเลย
อือหวานเนาะยายไปกินกับข้าวปะลุง <laughs> เพิ่นบ่กินแกงหน่อไม้นำแม่น้องเดือนเพิ่นบ่แซ่เพิ่นบ่อยากแกงหน่อไม้เพิ่นว่าปะลุงสังเกตน้องดาปะลุงเอ้ย
มาอยู่วัดเมืองว่ามาเลยนะ
บ่อยู่เบิดมื้อหายเบิดมื้อใครแน่แต่ต้นรับเบิ่งดูปะลุงซอยเบิ่งเอาหยังใส่จังสิเซาปะลุงเอ้ยเฮ้ยลูกไปเอายาอันที่ทาให้ลูกมาเบิ่งดูทาอันยาอันห้องยายังก็เหลืองๆนะ
เบตาดิน
ทายาเบตาดินปะลุงเอ้ยหรือว่าเป็นยาล้างบาดเนาะแล้วแม่น้องเดือนก็มาใส่ผงวิเศษปะลุงเอ้ยสังเกตตีนน้องดาผมผมมีแต่ตุ่มปะลุงเอ้ยจักเป็นอีหยังเป็นตุ่มออกแองแนกขึ้นเอง
โอ้แม่นหมุนแดงไฟคุกกันเนาะ
บ่แม่นตอนแรกนะว่าเป็นน้ำหมดแดงไผ่กัดว่าเพราะว่ากัดตีนเพิ่นเลยเห็นตีนเพิ่นเปื่อย
อืม
หลังๆมาปะลุงเอ้ยขึ้นฮอดแข้งฮอดขาหั่นน่ะเกิดเองปะลุงเอ้ยอืมน้ำมือก็เกิดปะลุงเอ้ยเบิ่งให้แม่เบิ่งดูลูกหลานครับแพงเบิ่งดูนี่ตามนิ้วชี้เพิ่นนะแถวมือแถวแขนปะลุงเอ้ยกระต้นกระโตก็เริ่มเกิดแล้วบ่ละตุ่มซองตุ่มจักเป็นอิหยังปะลุงเอ้ยซอยเบิ่งแหน่แม่น้องเดือนน่ะบ่จักแนวแล้วปะลุงเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด
อืม เอาไปหาหมอบ่เห็นขึ้นจักหน่อยแม่ก็มาบ้านแล้วเนาะ
อืม ล้างอันเบตาดีนแล้วก็ใส่ผงวิเศษให้เพิ่นยามมื้อเช้าน่ะเอาน้ำอุ่นเสร็จปะลุงเอ้ยเอาน้ำอุ่นเสร็จแล้วแล้วก็ล้างด้วยเบตาดีน แล้วก็ใส่ผงวิเศษ ตอนกลางเว้นก็สิใส่แต่ผงวิเศษใส่ให้เพิ่นยามมื้อแลงมาก็ล้างน้ำอุ่นอีกแล้วก็ล้างด้วยเบตาดีนแล้วก็ใส่ผงวิเศษอีก
มื้อนี้ย่างบ่ได้เลยเนาะมื้อนี้นะ
แม่นมื้อวานนี่นะว่าแห้งแล้วแล้วไปกินอิหยังผิดบ่หรือจั่งใด
อืม
มื้อนี้นะเริ่มแดงขึ้นมาอีกแล้วแถวบ่อนที่เป็นบาดเป็นตุ่มนี่ปะลุงเอ้ยมืดมืดมุมกล้องก็ได้โอ้ปะลุงเอ้ยแดงอยู่นำส่วนนอกนำอันนี้เพิ่นแดงหุ่งอยู่โอ้มีแต่ไหมีแต่แอเพิ่นเจ็บปะลุงเอ้ยจักสิเอาหยังทาโอ้ยไปหาหมอมื้อน่ะเพิ่นก็มียากินให้เนาะพ่อน้องเดือน
อืม
แล้วก็มียาทาปะลุงเอ้ยเอามาทาก็คือเก่ามันบ่ลง กินก็กินคือเก่าแม่น้องเดือนละหยุดให้กินปะลุงเอ้ยยาทาคือรู้สึกว่าทาแล้วมันเลอะมันแห้งขึ้นกว่าเก่าก็เลยหยุดทาก็เลยมาเอาเบตาดีนล้างปะลุงเอ้ยแล้วก็ทาผงวิเศษว่าไข้แน่แล้ว เริ่มแห้งแล้วเพิ่นมาขึ้นใหม่อีกปะลุงเอ้ยน่ะนี่ เป็นตุ่มใสๆเป็นตุ่มแดงๆพู้นำแขนก็เริ่มเป็นตุ่มขึ้นมาปะลุงเอ้ยแม่นเบิดปะลุงเอ้ยแถวแขนน้องดานี่โผนติงบุบบับบุบบับอยู่จักสิเฮ็ดแนวใดปะลุงเอ้ยคลิปนี้ก็ได้แล้วปะลุงไผมีวิธีแนวใดก็แนะนำแม่น้องเดือนแหน่เด้อปะลุงอีต้นน้องดามีแต่ไหกับไหเมื่อคืนนี้ก็ไหเบิดคืนพ้อกันใหม่คลิปหน้าปะลุงกราบสบายดี